ในสายวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกๆคนขอบคุณคณะครูบุคลากรทุกท่านนะครับขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับในการสอบแข่งขัน เมื่อเช้านี้สกวมารายงาน บอกว่า อะไรนะ20 อันดับแรก เป็นของอุบลหมดเลย เป็นของอุบลหมดเลยนะครับ ฉะนั้นเราก็หวังนะว่า ศรีสะเกษนะครับ ถ้ามีศรีสะเกษอยู่นี่ก็ทำให้ดีนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจอุบลด้วยเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นคนศรีสะเกษแล้วอวยพรเฉพาะศรีสะเกษไม่ใช่นะครับอวยพรทุกคนขอให้โชคดีและขอให้น้องๆทุกคนมีอนาคตที่ดีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณท่านดร.สิริพงษ์ ทัศกุลเกียรติเป็นอย่างสูงครับท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านได้บันทึกภาพกับคณะผู้บริหารนะครับคณะครูบุคลากรโรงเรียนสตรีสิริเกศของเรานะครับวันนี้ท่านได้สละเวลาอันมีค่ามาพบปะและให้กำลังใจกับ บุคลากรวิทยากรและนักเรียนรวมทั้งผู้ปกครองของลูกๆคนเก่งของเราครับ เรียนเชิญด้านหน้านะครับท่าน วิทยากรนะครับท่านวิทยากรที่จะเป็นวิทยากรให้ความรู้สำหรับค่ายคณิตศาสตร์และดาราศาสตร์นะครับวันนี้